วันนี้จะมาแนะนำที่ดินสำหรับคนรักชีวิตแบบ slow life นะคะ นี่คือที่ดินที่พร้อมจะทำบ้านสวน บริเวณหน้าที่ของเรานี่เป็นทางเข้านะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตตัดผ่านหน้าที่ดิน และบริเวณโดยรอบจะเป็นทุ่งนา ส่วนใกล้ๆจะมีนี่ค่ะ มานี่มีนาเป็นคาเฟ่นะ และด้านข้างนะคะก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเราที่รายล้อมอยู่บริเวณที่ดินเป็นที่ดินที่ถมแล้ว พร้อมสร้างค่ะ มีน้ำมีไฟที่สามารถดึงเข้ามาในที่ดินได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำไฟผ่านที่หมดแล้ว แล้วก็ข้อดีคือเจ้าของที่เขาถมให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณมาก็พร้อมสร้างได้เลยนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศนะก็จะเป็นท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ วันนี้แอนมาทำคลิปประมาณตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ แดดไม่ร้อนอย่างที่คิด คิดว่าจะร้อนมากแต่ไม่นะ เพราะว่าบรรยากาศโดยรอบค่อนข้างจะดี หน้าที่เป็นถนนคอนกรีตตัดผ่านใช่ไหม ทำไมที่นี่ถึงไม่ร้อน เพราะว่าด้านหลังที่ดินค่ะ ติดกับลำห้วยที่มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากนะ ถ้าใครมาสร้างบ้านที่นี่เนาะ ก็ปลูกต้นไม้ตรงนั้นตรงนี้สร้างบ้านนิดนึง แล้วด้านหลังก็อาจจะทำท่าน้ำสำหรับลงไปนั่งชิลๆบริเวณริมห้วยแบบนี้นะ ซึ่งชิลมาก อากาศเย็นลมพัดตลอดทั้งวันค่ะ นี่ค่ะ มาแนะนำที่ดินให้เราสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่มหานครเอเจนต์ค่ะ